เกษียณอายุ 60 ปีแล้วได้รับบำนาญจากประกันสังคม ถามว่าจะได้บำนาญถึงกี่ปีนะครับ ตอบหน่อยครับ ADMIN เดี๋ยวเรามา ตอบคำถามนี้กันนะครับ ไม่ต้องกังวลนะ ได้รับบำนาญกันทั่วหน้า ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เกษียณ 60 ปีแล้วได้รับบำนาญถึงกี่ปีครับนะบำนาญประกันสังคมนะครับ สิทธิประโยชน์ที่จะเกิดบำนาญได้นะครับ ประกอบไปด้วยองค์ประกอบ 3 อย่างนะครับ 3 ข้อด้วยกัน 1. ส่งประกันสังคมเกิน 180 เดือนนะครับ หรือ 180 งวด หรือ 15 ปีขึ้นไปนะครับ นะ 15 ปีเป๊ะๆก็ได้นะครับ ก็ได้บำนาญจากประกันสังคมแล้ว 2. สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนนะครับ ในมาตรา 33 หรือมาตรา 39 นะครับ ก็จะได้รับบำนาญจากประกันสังคมนะครับ 3. สุดท้ายต้องอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ ก็คือ 55 ปีก็ 55 ปีส่ง 180 เดือนนะครับ แล้วก็สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนก็ได้รับบำนาญอัตโนมัติ แล้วจะได้รับบำนาญกี่ปีล่ะนะครับ ตอบได้เลยว่าได้รับบำนาญตลอดชีวิตนะครับ จนกว่าคุณจะเสียชีวิตนะครับ นั่นเอง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าเมื่อคุณได้รับบำนาญแล้วมันจะมีกำหนดหมดของบำนาญนะครับ มันจะหมดก็ต่อเมื่อคุณ สิ้นอายุนะครับ หรือเสียชีวิต ซึ่งเมื่อเสียชีวิตมันก็จะมีกรณีนะครับ บำเหน็จที่จะให้กับทายาทนะ ซึ่งถ้าคุณได้รับบำนาญไม่เกิน 60 เดือน ทายาทก็มีสิทธิ์ที่จะรับเป็นเงินก้อนนะครับ จนครบ 60 งวดนะครับ หรือ 60 เดือน นั่นเอง เพราะฉะนั้นบำนาญใครที่ได้แล้วได้ไปตลอดชีวิตเลย นะครับ ไม่ต้องกังวลอะไรนะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะมีจำกัดแค่ได้แค่นี้แล้วก็หมดไม่มีนะครับ บำนาญได้เรื่อยๆ คุณอายุยืนเท่าไหร่ก็ได้รับบำนาญเท่านั้นนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR Code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง ก่อนจากกันนะครับ ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับ พันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ อสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆ ข่าวสารโดนๆนะครับ ผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับ มีเรื่องราวให้เสพนะครับ หลากหลายมาก แล้วก็การคำนวณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตร คำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับ อย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับ ให้เลือกชม สามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับ เลือกได้เลยนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถามได้มาเลยนะครับ ตอบให้นะ